วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าซาง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จำนวน 48,015 กิโลกรัม แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้จำนวน 362 ราย โดยนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้เชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานไปมอบแก่เกษตรกรเพื่อช่วยฟื้นฟูให้มีเมล็ดพันธุ์สำหรับทำการเพาะปลูกในฤดูฝนหรือฤดูทำการเกษตรในปีนี้ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาได้น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งมีเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มและเจ้าของแปลงนาร่วมกันตรวจสอบเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีความสมบูรณ์พร้อมในการเพาะปลูกในฤดูการเกษตรในพื้นที่ภาคเหนือของไทย